สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 นะครับพาทุกคนได้มา อัปเดตสวนเกษตรผสมผสานหรือว่าโคกหนองนานะครับของพี่เกษมท่านนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงที่เรียกว่ามันเป็น ฤดูฝนที่มันเป็นน้ำหลากช่วงนั้นจะมีแบบพายุเข้าหนักๆแล้วที่ผมได้พามาดูตอนนี้คือแบบน้ำท่วมล้นไปหมดเลยครับไม่เหลือเลย นะครับผ่านมาประมาณสัก กี่เดือนล่ะประมาณ2-3 เดือนตามที่เห็นนะครับ สภาพมันก็ยังคงแบบดูเขียวขจีขึ้นนะครับแล้วก็ระดับน้ำก่อนหน้านี้ที่มันเยอะๆตอนนี้มันก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ในขณะที่ผมได้มาถ่ายทำนะครับเจ้าของท่านไม่อยู่ครับตอนนี้ท่านอยู่ที่ ยโสธรแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้กลับมา <laughs> สงสัยผมคงจะต้องขอซื้อต่อท่านเลยเพราะว่าท่านจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับมัวแต่จะไปทำโคกหนองนาให้กับท่านอื่นที่สนใจอยู่นะครับอันนี้เป็นแบบนี้ครับ ตามที่เห็นครับกล้วยนี่คือแบบโอ้สวยงามนะครับตามที่เห็นเลยอันนี้คือขนาดเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่ากล้วยพอปลูกแล้ว พอมันมีอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยมันก็จะทำให้ มันเกิดการสะสมแล้วก็จะแบบลูกนี้สวยงามเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหน้ากันหน่อยครับอันนี้คือป้ายของท่านนะครับก็จะมีคนเข้ามาศึกษาดูงานเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นเอกชนคนทั่วไปก็สามารถที่จะแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับพอมาเห็นแล้วก็จะรู้สึกแบบว่า อยากได้พันกล้วยนะครับท่านก็จะมีแบ่งขายบ้างนะครับดูกล้วยในช่วงของคำว่าฤดูแล้งครับนี่ ลูกใหญ่นะครับนี่ ลูกเต็มลูกแบบเต็งตึงแล้วก็เต็มด้วยนะครับ นี่ครับ เกือบเท่าแขนผมนะครับ 2-3 นิ้วครับประมาณนั้นครับใหญ่นะครับนี่ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับนี่ถ้าขายหวีหนึ่งในท้องตลาดก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 20-30 นะครับ อันนี้คือแค่1หวีเท่านั้นแล้วทีนี้ถามว่ามองไปด้านหน้าเนี่ยครับต้นขนาดต้นยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ครับ สงสัยวันนี้คงจะต้องแอบตัดกล้วยไปแล้วนะครับถ้าเจ้าของเห็นคงจะนั่งยิ้มและหัวเราะผมอยู่ นะครับวันนี้ <coughs> พาทุกคนได้มาอัปเดตสวนนะครับหลังจากที่เจ้าของท่านบอกว่า อยากจะให้มาอัปเดตสวนให้ดูหน่อยเพราะว่าท่านไม่มีเวลาที่จะมาดูแลสวนท่านเลยไม่แน่ใจว่ากี่เดือนแล้วที่ยังไม่ได้อยู่ดูแลสวนนะครับ กล้วย อันนี้คือมันแก่แล้วแหละนะครับเพราะว่าในช่วงของฤดูแล้งมันจะเหลี่ยมมันจะไม่หายหมดนะครับแต่ดูจากลักษณะสีของกล้วยแล้วโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะมาขายกล้วยที่สวนของตัวเองครับ เวลาที่จะดูแลไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> เนี่ยครับกล้วยโอ้โห นะครับแค่นี้เนี่ยผมว่าน่าจะขายได้หลายร้อยแล้วแหละที่เราได้เห็นแต่ละเครือแต่ละหวีกันเมื่อกี้นะครับแล้วถามว่า ทั้งสวนนี่มันจะเท่าไหร่นะเมื่อวานที่ผมได้เดินดูนี่คือแบบโอ้โหไม่น่าจะต่ำกว่า 40-50 เครือเลยครับเนี่ยครับเครือแต่ละเครือก็ประมาณนี้เลยครับนี่ ลูกสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมคงจะต้องไปติดต่อ <coughs> ไม่ใช่ติดต่อแล้วครับ คือบอกคนที่เขาแบบรับซื้อมาซื้อเลย เพราะว่ามีคนไปติดต่อที่สวนผมผมก็บอกว่าสวนผมนี่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับนี่ครับอันนี้คือบริเวณรอบๆสวนเดี๋ยวจะพาทุกคนได้เดินเข้าไปดูกันนี่ครับปลีกล้วยนะครับมันจะเป็นช่วงหน้าแล้งถ้าเกิดว่าท่านอยู่ท่านก็จะสูบน้ำจากข้างล่างนะครับ ได้ขุดคลองแล้วก็ให้มันไหลไปเลาะๆไปประมาณนี้นะครับ แต่บางสวนเขาจะใช้ บางสวนอย่างเช่นสวนของพี่ศักดิ์ท่านก็จะใช้ท่อ PE ครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นประมาณนี้ พาทุกคนได้เดินดูกันครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ ซ้ายขวาก็จะมีกล้วยตลอดครับ กล้วยนี้จะเป็นตัวที่เก็บความชื้นในดินได้ ถัดจากนั้นท่านก็จะลงไม้ประดู่ครับ ไม้ใหญ่นี่ครับ ลงไว้ด้านข้างเห็นไหมครับ ในช่วงฤดูที่เริ่มเป็นมะม่วงเนี่ยผม <coughs> มาสวนนี้ตลอดครับ มาแบ่งปันมะม่วงของท่านไปกินอยู่เสมอนะครับ มะพร้าวก็ยังคงรอดอยู่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมปลูกได้ประมาณสักยังไม่ถึงปีหรอกนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ พาทุกคนได้มาอัปเดตสวนของพี่เกษมครับวันนี้ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะครับสำหรับคนที่จะทำโคกหนองนา ถ้าในกรณีที่มันเป็นช่วงที่เรียกว่า ช่วงฤดูแล้งมันจะเป็นอย่างไร หัวใจสำคัญในเรื่องของการทำเกษตรก็คือในเรื่องของคำว่าน้ำครับสวนของท่านนี้แบบ มันเป็นที่ลุ่มครับ <coughs> มันก็เลยค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของน้ำแต่มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่วงฤดูฝนนะครับเพราะช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมเอ่อล้นเข้ามานะครับ ถ้าเป็น <coughs> ที่ข้างๆกันนะครับ ถ้า ในกรณีที่เข้าสู่ช่วงฤดูแล้งมันก็จะแห้งเลยนะครับ เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรทำนาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าในกรณีที่เราเปลี่ยนพื้นที่จากคำว่า พื้นที่นาเห็นไหมครับ <coughs> อย่างน้อยๆเนี่ยมีกล้วยแล้ว มีได้ขายตลอดปีเลยครับเนี่ย กล้วยฝั่งมาด้านนี้นี่ครับ มีหมดเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะเขือ ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าขยันแล้วก็แบบถ้าเราอยู่กับสวนเหมือนกับพี่สมชายเนี่ยก็จะมีขายตลอดครับ ยังไม่ได้รวมถึงพืช ที่มันอยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นพวกอีออมไม่ว่าจะเป็นพวก เผือกหอมพวกนี้สามารถที่จะแบบ <coughs> เอาไปขายได้นะครับ นะครับ ท่านอาจจะไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่ บัวแดงนะครับ บัวแดงนี่ครับ มันกำลังที่จะแบบวาย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีกรอบครับ วนไป ถ้าในกรณีที่มันแห้งเราก็สามารถที่จะเก็บเอาหัวบัวแดงเนี่ยไปเพาะขายเป็นผักได้ด้วย นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขาเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นขาเหลือง พริกมันไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันขาดน้ำนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ย มันจะสวยงามมากนี่ครับ กล้วยมันออกฤดูแล้ง มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าท่านได้ดูมันจะเป็นไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องอธิบายเลยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเจ้าของสวนอยู่นี่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงของฤดูแล้ง แต่สวนก็ยังคงแบบเขียวขจีอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ได้สวยเหมือนกับช่วงนี้ที่เรียกว่าเป็นของฤดูฝนเท่าไหร่ นะครับฝั่งด้านนี้ มีอ้อยดำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวที่เกี่ยวอันนี้คือเกี่ยวแล้วนะครับมันก็ยังคงมีน้ำอยู่ตรงนี้ท่านก็จะปล่อยปลานะครับเลี้ยงปลาอยู่นะครับ เนี่ยครับพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นแบบเกษตรผสมผสานถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ด้านข้างเขาก็จะเกี่ยวเขาก็จะไม่มีอะไรละผลผลิตก็จะหมดแล้วในเรื่องของการทำนานี่ครับแต่ตรงนี้อย่างที่อธิบายไปกล้วยถ้าเดินดูดีไม่น่าจะถึงอยู่ประมาณเกือบสัก100เครือนะครับประมาณนั้นถ้าคิดเป็นเงินขั้นต่ำก็ เครือละ50เอาขั้นต่ำเลยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่ครับเครือหนึ่งก็ไม่น่าจะต่ำกว่า100กว่าบาทแล้วล่ะนะครับถ้าขายอันแบบหวีขั้นต่ำคือหวีละ10 บาทเอาแบบต่ำๆเลยแต่จริงๆแล้ว ไม่น่าจะใช่ครับนี่ครับกล้วย สวยงามนะครับลูกใหญ่ ฝรั่งกิมจูท่านก็ออกลูกแล้วนะครับนี่ นี่เลย ยังไม่ได้มีคนห่อถ้าห่อมันจะรู้สึกว่ามันจะสีสวยแล้วก็มันก็จะกรอบนะครับ พาทุกๆคนได้มาติดตามครับผมเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งจะเป็นอย่างไร กับสวนเกษตรผสมผสานของพี่เสมเนี่ยครับเป็นประมาณนี้ครับนี่ขนาดช่วงของฤดูแล้งนะครับสวนยังสวยขนาดนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นฤดูฝนจะขนาดไหนก็ลองจินตนาการดูแล้วกันนะครับ ที่สำคัญที่สุดท่านก็จะใช้ในเรื่องของ แกบดำและกากมันครับก็จะเห็นดำๆอยู่นะครับเอามาใส่รอบๆข้าง ถัดจากนั้นก็ ไถกลบไถพรวนดินแล้วก็สูบน้ำใส่ครับถ้าเป็นในช่วงของฤดูแล้งส่วนหน้าฝนนี่ก็ ปล่อยเลยนะครับนี่ครับก็ยังกองกันไว้อยู่ปกติท่านก็จะขุดขุดขุดใส่บริเวณโคนกล้วยอันนั้นคือบริเวณที่ไม่ได้ใส่ก็จะเป็นลักษณะนั้นครับแต่ในบริเวณไหนที่ได้ใส่ลงไปก็จะเป็นเหมือนกับประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้สามารถที่จะดันเข้าไปใส่ได้ มันก็จะดูดีนะครับ สิ่งที่เจ้าของท่านจะปรับปรุงก็คือในเรื่องของการที่บริเวณตรงนี้มันจะต่ำนะครับแล้วพอฤดูฝนเนี่ยน้ำก็จะท่วมนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับประมาณสัก ประมาณ10 ปีจะมีรอบหนึ่งนะครับเท่าที่ถามเจ้าของสวนท่านบอกว่าการที่ท่วมหนักเหมือนปีนี้เนี่ยไม่ได้หมายความมันจะมีทุกปีนะครับมันก็นานๆครั้งมาปีหนึ่งนะครับแล้วก็มาปีนี้เป็นปีที่ท่านลงปลาเยอะพอดีเลยนะครับก็เลยเป็นประมาณนี้ นะครับปลาถามว่ามันหายไปหมดไหมมันก็ยังคงเหลืออยู่นะครับมันไม่ได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณ กระท่อมที่ รับรองแขกหน่อยแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ กล้วยท่านก็จะออกตลอด สวยงามนะครับเนี่ยถ้ามีน้ำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีชีวิตชีวานะครับ เล็กๆครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีลูกก็ยังคงมีลูกเห็นไหมครับนี่ มีลูกเสย <laughs> เนี่ยครับโอ้ ดูดีนะครับผ่านไปอีกสัก 2-3 ปีส่วนนี้ไม่ต้องอธิบายครับแก้วมังกรมะม่วง เงาะอะไรต่างๆท่านก็ลงครับขนุนพวกนี้ครับแล้วหลายคนก็ถามว่าทำไมเขาเน้นแต่พืชเชิงเดี่ยวทำไมต้องเน้นแต่กล้วยถ้าเริ่มแรกในเรื่องของการที่จะทำเกษตรผสมผสานต้องเป็นกล้วยครับเพราะว่ากล้วยจะเป็นพืชที่โตเร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบเก็บความชื้นไว้ในดินได้นะครับและที่สำคัญที่สุดเมื่อเราได้ตัดต้นตัดอะไรเห็นไหมครับมันก็จะกลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุในการที่จะบำรุงดินให้ดินมี แร่ธาตุที่สมบูรณ์ต่อการเจริญเติบโตต่อไปเห็นไหมครับมะพร้าว นี่ครับ ตัดกล้วยออกไปก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยเป็นอะไรตามมานะครับ นี่ เป็นประมาณนี้ มะละกออย่างที่บอกเจ้าของไม่ได้ดูแลก็เลยเป็นแบบนี้จริงๆถ้าท่านอยู่ตรงนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับสูบน้ำใส่สูบน้ำใส่ลงไปถัดจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกนี่ครับหลุมใหญ่ๆตรงนี้ เวลาสูบน้ำใส่ก็จะเกิดการกระจายความชื้นไปทั่วสวนได้ นะครับ กล้วย สวยงามนะครับตามท้องเรื่อง โอเคกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้วนะครับสำหรับกล้วย ดูจากลำต้นที่เขาตัดลงไปนะครับ ตัดเดินลงไปในน้ำบ้าง ให้ปลากินอะไรบ้างต่างๆนะครับ แล้วมันก็จะออกเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ หลายคนก็ถามว่าปลูกแล้วจะขายให้ใคร ปลูกแล้วจะมีตลาดรองรับไหม <laughs> ผมก็อยากจะแบบไม่รู้จะพูดไงนะก็ต้องถามก่อนแล้วว่าคุณมีแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับขอแค่มีครับตลาดก็จะวิ่งมาหาเราเองนี่ครับดูกล้วยของเขาแล้วกัน 2-3 เครือครับที่มันอยู่ตรงนี้นี่ครับ มีแต่เครือใหญ่ๆเลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนั้นอีกเครือหนึ่งนะครับนี่แค่สามเครือตรงนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า500แล้วแหละนะครับเป็นประมาณนี้เลย โอเคเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่อธิบายไปครับอีก 4-5 ปีข้างหน้าสวนตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ไม่ต้องไปไหนละโควิดจะอยู่ปี2ปีก็อยู่รอดมีปลามีข้าวมีน้ำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ได้ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเองครับนั่นคือ หลักในเรื่องของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่เป็นปราชญ์พระราชาที่ท่านได้สั่งสอนแล้วก็สืบทอดกันมาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้นำไปใช้ วันนี้พาทุกคนได้มาติดตามนะครับถึงแม้ว่าฝั่งด้านนี้มันอาจจะดูแบบแล้งๆเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับมันไม่ใช่แล้งๆแล้งเลยครับจริงๆท่านจะสูบน้ำใส่แต่ว่าตอนนี้คือ เจ้าของไม่อยู่ก็เลยเป็นประมาณนี้ นะครับแต่ก็ยังคงเขียวขจีในเรื่องของการที่ มันจะเป็นแบบสวนเกษตรผสมผสานให้เราได้เห็นอยู่ นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้ที่เป็นบ่อแล้วก็จะมีสระนะครับที่ท่านผู้ว่าได้มาแล้วก็ลองมาหว่านปลาดูนะครับนี่กล้วยโอ้โห ภาษาอีสานบอกว่าออนซอนหลายนะครับ ภาษาไทยคือโอ้อิจฉาเด้ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีทุกๆคนยามเช้าครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ กล้วยหอมทองครับ